ตั้งแต่เด็กๆอะ ความฝันของเราคืออะไร
ความฝันตอนเด็กๆก็คืออยากจะ เป็นแอร์โฮสเตสเอาแบบทั่วไปเลยนะคะ อยากจะแต่งตัวสวยๆเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ แต่พอโตมาปั๊บเนี่ยความฝันของเราก็เปลี่ยนไป
แล้วความฝันต่อไปล่ะคะ เพราะว่าความฝันเรื่องภาษา แค่รู้ภาษา มันไม่สามารถเป็นอาชีพได้ แล้วความใฝ่ฝันต่อไปคืออะไร
การเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะเหมือนกับว่าเป็นคนที่พัฒนาตัวเองแล้วทำได้ พัฒนาตัวเองแล้วทำได้ แต่พอมันไม่ได้อ่ะ แล้วเรามา ปรับ mindset ตัวเองยังไงให้มาถึงจุดนี้ได้
เรียนรู้ค่ะ หนูมองว่ามันเป็น ประสบการณ์ที่ทำให้เราได้โตขึ้นแล้วเรียนรู้
มีแฟนครั้งแรกตอนไหน
บอกแล้วทุกคนตกใจแน่เลย 28 ค่ะ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ